เรียบร้อย1คิว กระโดดมาต่อครับ เจ็บอีก1เฮ้ย น่าจะปาระเบิดเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งนะเพื่อน ผมปาแสงลงไปเลยครับ แล้วผมก็เดินกลับท่านผู้ชม อาฮานเอาระเบิดฟรีมาก่อนเว้ย เฮ้ย เอาเพื่อนเราตาย เรียบร้อยครับ โอ้โห อยู่ๆก็ได้คิวเฉยท่านผู้ชม <laughs> คิดถูกแล้วที่ดักอยู่มุมนี้ครับ เอาเมื่อกี้เพื่อนเราตายมุมไหนวะเนี่ยผมก็ลืมดูครับ เรียบร้อยไปดิ เฮ้ยผมต้องกลัวสิเพื่อนผมเล่น sniper เลือดเหลือ7นี่ถ้าเลือดเหลือ100อะผมใส่เดี่ยวแล้วครับ แต่เลือดมันเหลือน้อยเกินไป กลางมีครับท่านผู้ชม ผมปาแสงลงไปเลยครับ จากนั้นก็ปาระเบิดแล้ววิ่งหนีครับ นั่นไงได้คิวประจำท่านผู้ชมถ้าเล่นสเต็ปนี้ <laughs> เฮ้ยผมได้จนผมชอบอะผมบอกเลยมุมนี้เนี่ย โอ้เสียดายว่ะเขาไม่ติดระเบิดผม ตายไปครับ โอ้ยโอ้โหขึ้นมา1คนแล้ว วิทยุครับ
Double kill.
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยยิงลมเฉย โอ้โห ดีนะที่เขาไม่เห็นผมท่านผู้ชม
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เหลือแค่คนเดียวครับ เอ้ยไม่เป็นไร ผมฉีกมาอีกทางหนึ่งแล้ว เขาอยู่หลังผมครับ น่าเรียบร้อยไป ชอบครับท่านผู้ชมเราต้องยิงให้โอเวอร์กว่านี้อีกครับมันถึงจะคุ้มค่ากับการเล่น sniper ให้คนอื่นร้องว่า hack 1 kill ต่อมา พลิกมาขวามือครับ โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
5 kill ผมต้องมากลางลงครับ 1คิวครับ เจ็บอีกหนึ่งเพื่อน โอ้ยเพื่อนเพื่อนเจ็บแล้ว ผมอยากรู้จังว่าเขาจะกระโดดพีคมาเล่นมุก เอาโดดมาเฉยเลย หลบแสงครับ โอเค ติดแค่ลูกเดียว โอ้โห ไม่โดนอีก ตายไปครับ เอ้ย ยิงผ่านสโมกอ่ะ รู้จักเป้า ตายไปครับ ถอยมาได้เพื่อน cover ให้อยู่ ผมว่าผมต้องเล่นท่อให้เพื่อนว่ะ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
อ้าว สวยแล้วไง ยื้อไว้เพื่อนยื้อไว้ ตายไปครับ ผมดูให้อยู่เพื่อน ซ้ายมือครับ เออ มองแท่งไป
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
พีกมา เร็วเร็วเร็ว ตายไปครับ ตรงนี้ไม่มีใครแล้วนะ ตายไปครับ ขวามือผมมาครับ เจ็บหนึ่ง ตายไปครับ เดี๋ยวผมวางให้เองเพื่อน
Okay.
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เสียงเหมือนหลังเข้าครับ ใช่ปะวะ ใช่จริงๆด้วย เอาเรื่องจัดอะท่านผู้ชม นี่แหละที่มาของคำว่า sniper สุด อ้าวเจ็บไปดิ จะออกมาปาระเบิดไหมเอ่ย ผมว่าเขาไม่น่าจะไม่ออกมาวัดกับผมแล้วแหละมั้ง โอ้โห นี่แหละ เออ ก็มาดิวะ ผมอยากจะวัดสุดอยู่แล้วเพื่อน เพื่อนเดินเข้าให้ผมหน่อยได้ปะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เองดีกว่า เอ้า แล้วเขาเล่นปืนอะไรวะน่ะ ตรงกลางมีครับ ท่อครับ โอเค มองแท่งไป โอ้โห ผิดมุมว่ะเฮ้ย โอ้โห ไม่โดนว่ะ โอเค เรียบร้อยครับ ออกมาอีกไหมเอ่ย โอ้โหไม่ตายว่ะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
มาดิ มาดิ โอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห อะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม ไอ้บ้าเอ้ย โคตรจะหนุ โอ้โห ผมว่าไม่ใช่แล้วครับจุดเกิดแม่งโคตรกวนส้นตีนอ่ะผมบอกได้แค่นี้ โอ้โห มันจะเกิดอะไรได้แบบขนาดนี้ล่ะครับขวามือครับ โดดมาเพื่อน โอ้โห HV 98แฮะ ถ้าพูดกันแบบตามตรงแล้ว HV 98เนี่ยดีกว่าเลยเว้ยท่านผู้ชม มันยิงต่อเนื่องได้ดีกว่าครับ ก็มาดิไอ้นม ในโกดังครับ แคบครับ จะพลิกไม่เอ่ยมุมนี้เขาอยู่แคบครับท่านผู้ชม อ่ะเรียบร้อยไป เฮ้ย อ้าวสวยแล้วสวนหมดครับสวนหมดโอ้โหเดี๋ยวนะ เดี๋ยวโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยผมเดินไปทางไหนผมก็เจอแต่คน ถามจริงๆเธอ คนนู้นเขาเพิ่งเกิดมาไอ้นี่มันเกิดที่เดียวกันต่อเฉยเลยครับ นี่เล่นซะผมงงเลยนะเนี่ยโอ้ย โอ้โหเนี่ยเยอะมากครับ1คิวครับ อ้าวโดนขาเขาอีกสวยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห แม่งมั่วจริงครับ ผมเปลี่ยนกระสุนแป๊บนึงท่านผู้ชม ไอ้โดนเลงผมต่อเฉยเลยอีกแล้ว ลั่นหัวไป มาดิ ผมว่าตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า เอ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห เอ้ย โอ้ย
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.